ไหนขอดูชื่อหน่อยพี่ นี่ครับ ฮัลโหลเยี่ยวหลังวัดป่า ผมเองนะผมไม่ได้ทำอะไรนะผมดื่มมาบนรถผมไม่มีเบียร์ไม่ได้ดื่มบนรถด้วย แวะเยี่ยวหลังวัดป่าแม่งเรียกมานี่กูมีคนขับรถมาให้ กูไม่ได้ขับ ไอ้คัส ถ่ายเลย ถ่ายเลยถ่ายเลยเนี่ย ถ่ายเรื่อยๆมันเยอะ กี่ขวบแล้วอ่ะเขาให้ตำรวจเขาให้ขึ้นร้อยตรีตอนเท่าไหร่พี่ มันไม่มีที่จอดอ่ะอะไรครับ มันไม่มีอะไรพี่ผม
บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ไม่ถึงบริโภคบนรถเหรอผมไม่ได้บริโภคบนรถนะ
ครับในทางนั่งในทางครับ
แต่อ๋อคือผม
ในทางในรถนั่งกินรถอยู่ ปฏิเสธได้นะครับ ปฏิเสธได้ครับแล้วก็ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับให้คุยตำรวจนะครับ ดูหมิ่นซึ่งหน้านะ ขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ไอ้บุญ
ครับ
ไอ้จะตรวจเหลือเพิ่งตรวจนะ
เพิ่งตรวจครับ
เพิ่งตรวจ
ปฏิเสธก็ได้
อ่านก่อน ปัญหาเอาเบื้องต้นเฉยๆเอง เดี๋ยวคนก็มานั่งแล้วไม่ทำอะไรเขาเลยก็มันไม่ได้แล้วเราต้องทำอะไรเป็นขั้นตอนไปก่อนนะแต่จะเซ็นหรือไม่เซ็นนั่นมันสิทธิ์ของพี่เขาเลยแล้ว เราก็จะพิจารณาทีว่าสมควรไหมยังไงก็ว่าไป แต่แค่นั้นเองครับพี่
แล้วนี่เป็นนักข่าว
ใช่ครับ
อันนี้กินใหม่นะ
เอาแล้วถ้าเกิดเขาไม่รับเราจะไปแก้ตรง
โอ้ยเอามัน หลังตึง
เยี่ยวหลังวัดป่า ผมเองนะผมไม่ได้ทำอะไรนะผม ดื่มมาบนรถผมไม่มีเบียร์ไม่ได้ดื่มบนรถด้วย แวะเยี่ยวหลังวัดป่าแม่งเรียกมานี่กูมีคนขับรถมาให้ กูไม่ได้ขับ
ห้องประจำวันเนี่ยด้านล่างชั้นล่างชั้นหนึ่งเนี่ย
เขาพูดถึงท่านเลยครับ
ครับผมตอนหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าพวกผม ถามก็เลยครับ
ท่าน
นี่ครับที่นักข่าวก็อยู่ตำรวจก็อยู่หลายท่าน
เบื้องต้นท่านผม
ครับนี่ที่นักข่าวก็นั่งอยู่
ขอ
แค่นั้นเลย ก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทานแล้วก็ดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ มีอยู่ครับ
ให้ไปหมดแล้วพี่ผมเหมือนกับผมไปทำอะไรให้
อ๋อ ก็อันนั้นยังไม่ใช่ อ๋อเบื้องต้นนะ
มีให้อ่าน
หรือว่าจะมีการรับ
พี่ก็เป็นนักข่าวแล้วใหญ่อะ